ก็กลับสวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ WARZ Toy Story นะครับ ก็ตอนนี้เมงเปลี่ยนเป็นแบบเป็นแนวแบบพวกอ่าห้าสิบจนถึง สามร้อย นะครับ ก็ตัวละครเติม สามร้อย ส่วนเซตก็จะได้เซต ทีละสองเซตนะร้อยห้าสิบก็ได้สองสามร้อยก็ได้สองห้าสิบจะเป็นเซตสี่เซตนะครับ ก็ประมาณนี้นะของพวกโปรโมชั่นน่าจะมีแค่รูปเดียวนะ ก็เดี๋ยวผมไปนวดในเกมให้ดูกันดีกว่าไปลุย ชิวๆเลย คลิปนี้ นี่ก็เล่นโซนละอยู่โซนดีกว่ามา
เออนั่นแหละปืนไอ้เหี้ย
นัวสามร้อยแล้วกันนะก็
โหพี่ชายพี่ชายไม่ให้น้องเลยอ่ะ
ผมไม่ตี
น้อง
เก็บดิมึงไปเก็บดิเนี่ย
ใครแล้วกัน
พี่ชายก็ยิงผมสิ
มีประวัติ โดนโดของมานะ <laughs> ก็ผมมาวอร์มนะรอบหนึ่งไปวอร์มไฮไลท์มานะทุกคน
กูไม่ยิงมึงหรอกแต่ไม่รู้จะยิงอ่ะ
ก็ไม่ได้ไฮไลท์เท่าไหร่ก็
ไม่ตายด้วย
คนไม่ค่อยลงมันอยู่นะมันเล่นโซนกัน
เหี้ย น็อต
ว่า
มันก็
สามร้อยเยี่ยนี่อีกแล้วเลขเลขสิบห้า
โนซวน เอออย่าคนกลัวผมนะ
เอาแม็กไหม
น็อตน็อตตุ๊ดน็อตน็อตตุ๊ด
เอาแม็กไหม
น็อตน็อตตุ๊ดน็อตน็อตตุ๊ด
เรา
น็อตตุ๊ดน็อตตุ๊ด
ตามมันไหม
มันฉันมันกลับไป
น็อตตุ๊ดน็อตตุ๊ด
อยากให้ความยังเป็นทางไ
ไอ้ยิงแม่ง
เฮียว่าว่าจะเก็บของให้คืนโอ้โดนรูดเลย
ป
เฮ้ยคนยิงกูเฮ้ย
ได้เดินตามใจ
เฮ้ย
เธอไม่ทันสักที
ห้าสิบใหม่แตกสามเฮ้ยใครมาร้องเพลง
อย่าไปหา
มึงจะห่อนหาพ่อมึงอ่ะ
สิ่งที่ไม่มีคำตอบ อยากรู้ไปทำไม
ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยมันร้องอะไรวะ
เมื่อมันจบ
ปิดไมค์กัน
แล้ว
แตก All the way มาเลย
ไหนก็ไม่ของเรา
แตก
ตาแม่มึงอ่ะกูโดนแต่บ้วนน้ำปลากรอกปากเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีคนเล่นเหรอวะ
เฮ้ยพี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษโอ้โห
สามร้อย หรือว่าผมต้องออกตีวะทุกคน
เอ้ยว้า
เอ้ย
ว้า
เอ็นไห
ว้า
ม
ออกตีดีกว่า
ว้า
เห็นได้ดีเทเรา
ว้าน้อง ว้าน้องรักพี่อยู่ไหนอะ
พิมพ์ไปเลยไม่มีคนบวก
ว่าว่าว่าพี่
ของออกตีดีกว่า
ว้าห้าสิบพี่หมด
ไอ้นะฮัลโหล
พี่ซื้อได้ไหมพี่ซื้อได้ไหม
หาซื้อสามร้อย
พี่ซื้อห้าสิบ
แปดสิบแปดสิบ
ห้าสิบมาเล่นน้อง
มาเด้
มาดิมาดิ
แถมปืนร้อยห้าสิบเลยด้วยปะ
ห้าสิบมาเล่น
เฮ้ย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
น้องห้าสิบมาเล่นน้อง
เหรอเทรดดิพี่พี่ไม่เทรดผมอะ
มามามา
ไอ้นี่ไหน
ฮัลโหล
นี่กูอยู่
ไม่ใช่
หาซื้อหาซื้อสามร้อยแถมปืนร้อยห้าสิบ
ที่
โอ้ thank you น้องชายพี่
ให้หน่อย ฮัลโหลหาซื้อสามร้อย
ผมเพิ่งมาวันแรกเองพี่
โอ้โหสุดยอดเลยน้องชายโอ้โหเอง
ซันนี่ซันนี่
ว่า
แม่งเฟี้ยวว่ะ
นั่นไงซันนี่จริง
อะไรใคร
ไหนวะไม่ไหนหมดวะ แตก
หาซื้อสามร้อย
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
แบงค์แบงค์แบงค์ แบงค์เออกูรู้มึงแต่มึงแต่สิบอะแต่ว่ามึงแถมปืนร้อยห้าสิบไปด้วยได้ป่ะ
ได้ ว่าเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังว่า
ไม่มี
พี่เอาไปเลยพี่ผม
กูจะไปแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้ว
ไม่กูขายเนี่ยกูจะไป
ไวเกินไปเปล่าน้อง
ไปเลยพี่
แล้ว
เฮ้ย thank you น้องชายพี่มาพี่พร้อมรบกับไอ้พวกเองเนี่ยน้องมาตีพี่อย่างเยอะ
ฮะ
ไปน้องมาน้องมามันเยอะน้องน้อง
เออรวมตีเลย จะมาตอนไหนยังไม่รู้เลย
หารับหาผมหารับเศษเศษหัวสามร้อยครับ
มาเด้มาเด้มาเด้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเต็มหัวร้อยหนึ่ง
ขายขายเศษหัวสามร้อยไหม เพื่อนขายเศษหัวสามร้อยไหมข้างบน
ไม่มีใครขายอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยสามร้อย
ขายไหม
ไปขายดูของกู
ไหนอะพ่อค้า เพื่อนเพื่อนขายเศษหัวสามร้อยไหมข้างบน
แต่มี
ไหนอะ
พี่
ไอ้เหี้ยแถมแถมแถมกูอยากได้ปืนล้านสิบด้วยขาย
ไม่มีเลยหมดเกลี้ยงเลยเหลือเดียว
เพื่อนเพื่อนขายเศษหัวไหม
ไม่ขายเว้ย เสียงผู้หญิงที่ไหนอะ
ไหนอ่ะไหนได้เยี่ยมมา
ไม่มีใครเล่นเหรอทุกคน
ไอ้น็อตมาดิ
คนมันตั้งเยอะ
อ๋อมา
เฮ้ย
เจ๊งเยอะนี่ใหญ่
เปิด
ขายไหมขายไหมเจ็ดยี่สิบ
ปิดเลย
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีมันไม่ขาย
กสิกรนะกสิกรนะแก
โอเคโอเคเฮีย
หารับหัวสามร้อยครับ
แตก
หารับหัวสามร้อยครับ
พี่กูมาหน่อยดิไอ้วาโก้
หารับหัวสามร้อยครับ
เลขสามเลขสาม
ได้สรุปนะ
ไม่มีคนเล่นเหรอทุกคน
ขายไหมขายไหมพี่ขายไหม
ไม่ขาย
โอเค
โอ้ยโอ้ย
หวยเลยอ่ะ หวยเลยอ่ะ
เออใครอะไรเฮ้ย
จริงเหรอพี่
หรือว่าผมผมต้องเปลี่ยนเป็นร้อยห้าสิบ
หารับเศษหัวสามร้อย
โอ้ยควาย
ไม่มีคนเล่นเลยนะทุกคนคนมันก็เยอะอยู่นะ เห็นปะเห็นอะไรวะ ชิวๆเลยผมเล่นอ่ะ เดินตรงๆแบบไม่คิดอะไรเยอะ All the way กี่ตัวเอ่ย เฮียกี่ตัวหลังกระสอบอะหน้าผมเนี่ย
พี่หมา พี่หมา ไอ้เหี้ยใครโดนยัดตูดวะสัส
ผมดันให้ก็ได้อะ โอ้ขึ้นไม่ได้อีกไอ้เหี้ย ขายเลยขายเลย ตัวเดียว อย่างนี้แหลมเด็ก ชิว
จริงไหม
ไม่ตาย
จริงไหม
มีปืนห้าสิบหาได้หัวครับ ปืนห้าสิบหาได้หัวครับ ปืนห้าสิบหาได้หัว ไวสัตว์พ่อแม่งตาย
เป็นโอ้พวกพวกนี้มาทำไมเยอะจัง
โอ๊ย แหลก
นายนายนายหนึ่งหนึ่งกับเราป่ะนายเนี่ยชื่อม่วงอ่ะ
อะไรนะ
หนึ่งหนึ่งกับผมป่ะ
มึงมาดิ มึงเอาหัวมาให้กูแลกดิเดี๋ยวกูเล่นหนึ่งด้วยเลย หัวห้าสิบไหมกูแลกเดี๋ย
ยาวละ
อะไร
อยากได้หัวหัวห้าสิบมา
ไม่ตายวะเฮียงงว่ะ
โอ้ท้ากูหนึ่งกูจัดให้
มันวัดไม่ได้นะทุกคน ผมเอาร้อยห้าสิบก่อนแล้วกันไม่ไหวละ
เก่งเหรอ มาดิ เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ วันไหนอ่ะ
เรายิงดิ มา
วันไหนอ่ะ เฮ้ย วันไหนอ่ะ มันไปไหนแล้วหลุดเหรอ แต่พี่ชายมีหัวห้าสิบไหมผมมะ มีหัวห้าสิบไม่แรงวะ
โลโลขายไหมโลขายไหม
ยากว่ะทุกคน
คุณมีอะไรบ้างขายไหม ขายไหมขายไหม
เรียกเรียกเรียกเข้ามา
รู้ไหม
ขายไหม
ไปเข้ามา
ขายไหมร้อยห้าสิบอ่ะ โลได้ยินไหม
ตีดีกว่า เออ มันช่วยเลยดูให้อยู่
ไม่ไม่ปืนตัวปืนตัวก็ได้มีปืนตัวไหม ผมมีหัวอยู่ ปืนตัวยี่สิบกระเป๋าด้วยได้ไหม นายเก็บอะไรได้บ้างอ่ะ นายเก็บอะไรได้บ้าง ได้ยินไหมเนี่ย โหล ได้ยินไหมเนี่ย
ไอ้ตี้กูตี้กูไม่ออกมาทำไมวะออกตี้เลย ตี้กูไม่ออกมา
อะไรนะ มียี่สิบอ่ะปืนตัวกระเป๋าได้ไหม ชิ้นละสิบ
ลบ
ได้ไหม ปืนตัวปืนตัว
ยากอ่ะ รู้ไหม โลก็จะหมดอีก โอ้ไม่ตายขนาดเดียวแล้ว เอ้ยตีเลยก็ไม่ออกมาวะถ้าตีอยู่ รอให้กูรอให้กูรอให้ โอโล่หมดอีก อะไรมันเล่นเซตไหลของมันอะ
โอเคโอเค
ไหนแล้ว ซื้อโล่ไปนะ ค้างเหรอเอาซื้อโล่แข็งไม่ได้ไม่ได้ค้างนะ
มีหัวร้อยมีร้อยห้าสิบ หาเลขหัวสามร้อย
ไปไหนแล้ววะ ไม่ไปไหนเหรอ
หารับหัวสามร้อยครับ
โอ้ยโอ้โอ้
ตีนั่นเว้ยหาตีนั่นเว้ย เติมทุกวันเพื่อนตีมาเพื่อน เติมมึงตีกูมาเนี่ยเพื่อน กูเลข สองเพื่อน มาแล้วเพื่อนเอาไม่ใช่ ไปเลยกูอยู่ที่ใครเนี่ยไปเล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 ย
ผมไม่ตายหรอกถ้าผมมีโล่แข็งอะทุกคน เอาถ้ามึงไม่ออกมาอีกรอบกูไม่ตีละ มึงสามรอบแล้วนะ
เพื่อนออกตีมาเพื่อน
ดูไอ้เหี้ย
มามาหากูดิเร็วเลย
เล่นก็ไม่ออกตีผมมาเพื่ออะไรวะเนี่ย
รับตีเพื่อน เพื่อนมาหากูเพื่อน
โอ้โหมันติดเทียบ
หลบพี่ชายเล่นด้วยพี่ พี่โคใหญ่พี่ พี่โคใหญ่ พี่โคใหญ่ น้องเล่นด้วย โอ้พี่ชาย
โอ้ผมไม่ตายหรอกนะผมจูเนี่ย
น้องเล่นด้วย
ยากอ่ะ
น้องเล่นด้วย
กูไม่รับละกูไม่รับละกูไม่ติ
มาเลยมาเลยกูวัดอยู่แล้วมาเลยมามา
ผมไม่รับละ
ผมไปตั้งโล่พี่ โอ้โหพี่ไปตั้งโล่เลยเหรอพี่
ผมไม่รับละ หมด
เชี่ยมีของก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย พี่ชายกำลังขึ้นไปพี่ชาย พี่ไก่เก็บพี่ไก่เก็บพี่
กูไม่ใช่ละมึงไม่ออกมาสักทีโอ้โหมึงจะตีกี่คนวะเนี่ยก็ไม่ออกมาสักที เพื่อนกูเนี่ย รู้อยู่เอาดิ
หนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งเหรอ
เอาดิ
มันไม่ดีกว่าที่เพื่อนมึงอยู่ตรงเนี้ย
เอาดิแทงฮะ
ขึ้นมาข้างบนเนี่ย
แตก
โหเพื่อนข้างบนน่ะไก่ขึ้นไปพี่ไก่ขึ้นไป
โอ้โหมึงยิงกันไม่โดนเลยเหรอวะ เพื่อนยิงไม่โดนเลย
มาแล้วหัวสามร้อยครับ
ชั้นห้าพี่ชั้นห้า ชั้นห้าหน้าตึก
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง มึงใครเนี่ยตายหนึ่ง
มาแล้วหัวสามร้อยครับ
ตายหนึ่ง ไปไหนละ
มารับหัวสามร้อยครับ
กดเอฟสิบไอ้เหี้ย
มารับหัวสามร้อยครับ
ดูตั้งนานตีผมก็จะออกมาสามสี่รอบแล้วตีผมมาหาสามสี่รอบไปนะ <coughs> ผมอัดอยู่ปะวะไม่ได้อัดที่ชิบหายนะ
มารับหัวสามร้อยครับ มารับหัวครับ
ไม่มีอะไรขายแล้วครับโดของอ่ะ
ขายหัวให้ผมหน่อยจะเล่นด้วย มารับหัวสามร้อย
มาดิ
แล้วก็
ต่อป่ะ หนึ่งหนึ่งว่าวหนึ่งหนึ่งว่าวหนึ่งหนึ่งเป้าหนึ่งเป้า เลยครับ แตก แตก เนี่ยผมยิงไอ้นี่ตั้งนานไม่ตาย ส่วนก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมไปดูหนึ่งหนึ่งถ้าไม่มีคนแล้วถือถ้าไม่มีคลิปต่อแสดงว่าผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเฮ้ย เอาหน่อยดิ ขอนัวหน่อยดิมันขึ้นมาแล้วเหรอ เฮ้ยมันดูกระตุกจังวะ On the line, all lost my baby, all of me, mm, mm, speak all
รับหัวสามร้อย
มันโดดถึงได้ไงวะ ผมโดดไม่ถึงไม่มันโดดถึงได้ไงวะ
มารับหัวสามร้อยครับ
ไปไหนแล้ววะ สิบเก้าคนในแมป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงมาเว้ยต้อนรับหน่อยเว้ย
โอ้บัง ตกเลย ไหนวะ แตก ห้าสิบแล้วเนี่ย แล้วมึงใครเนี่ย แตกละ ถ้ามันเดินมันไม่ตายเหรอวะ นี่ไง มันเดินมันไม่ตายได้ไงวะ ได้หมดเลยชิวๆ
มารับหัวสามร้อย
ก็มานี้เลยในโซนผมไปหนึ่งต่อแล้วถ้าผมไม่เจอคนหนึ่งผมก็ผมปิดคลิปเลยเลยนะ ไปเดี๋ยวผมไปดูหนึ่งก่อนแล้วกันไปเจอกันครับ คลิปไป เฮ้ยเอาไป เยสตำทรงเยสยืนนิ่งไอ้เหี้ยมาดิ ไอ้เหี้ยมันยืนนิ่งใส่ผมเว้ย สงสัยนี่ผมมันเนี่ย แต่ก็ไม่อะไรหรอก ผมยังไม่ได้เข้ามือเลยนะ อะไร คนหลังโลดได้ด้วยเหรอวะ ฮะสั่งโลดได้ด้วยเหรอนายสั่งโลดได้ด้วยเหรอ ไปเลย <laughs> แป๊บเดียวเอง <coughs> สั้นๆแล้วกันก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะ ไม่นานลงมาแล้วมั้ง ประมาณนี้แล้วกันทุกคนไปละเจอกันครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันเซิร์ฟหน้า ถ้าผมไปเซิร์ฟไหนก็ฝากกดกดไลค์กดติดตามกด sub ให้ผมด้วยนะช่องก็จะเป็นจะ หนึ่งพันสี่ร้อยแล้วนะครับจับหนึ่งอีกกี่คนเองอีกสามสิบคนยี่สิบคนประมาณนี้นะนะครับทุกคนก็เจอกันครับบ๊ายบายครับ